เมื่อวันที่ หก และ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกองแพทย์สำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดแพทย์ตรวจสุขภาพจิต ตรวจคัดกรองโรค เจาะเลือด และเก็บปัสสาวะ ให้กับทหารกองประจำการหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด นาย ณ กองพลระวังป้องกัน สำนักงานกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย จากการคัดกรองสุขภาพในครั้งนี้ ทำให้ทราบถึงภาวะการเจ็บป่วยของพลทหาร สามารถจำแนกระดับความรุนแรงของภาวะการเจ็บป่วยได้ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการป้องกันการเจ็บป่วยในระหว่างการฝึก